I got my boobie. Look at that. แม่วาไก่เบิดกกัดไผเบิ่งดูไ่เบิด,ด์อเกินเ,นเบิดแต่อกาบเบิดติ่มซำเบิรจักอันนับเบิ่งดูสองคนกินน่ะ,ะนับเบ,บิ่งเบิดจักอันสองคนกินสอง,สองสสนี่นคนอา่กะไรินเบิรหกแต๊ะโอเคไป โนโนโนนนมันจะคอมถืออีนาหนะโนโนโนนเฮ้โนโนกาอ้ลยแห้มกินเก่งแฮ